ที่นี่คืออัมพวานะครับไม่ไกลจากกรุงเทพอยากจะมาพักผ่อนสบายๆชิลๆนะครับฉะนั้นวันนี้จะพามาพักที่บ้านหลังนี้ครับ ชื่อบ้านว่าเย็นนี้ที่อัมพวาเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัวแก๊งเพื่อนแล้วใครที่อยากจะมาแบบสังสรรค์เป็นกลุ่มๆนะครับ นี่เลยครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บข้อมูลดูว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ไว้สาระนะครับในช่วงสาระพาเที่ยวเราพามาเที่ยวอัมพวาวันนี้เราจะนอนที่อัมพวากันนี่จะเป็นโค้งน้ำอัมพวาที่ดูบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับแล้วเราก็จะมาพักที่บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ชื่อว่าเย็นนี้ที่อัมพวานะครับเป็นบ้านหลังที่อยู่ริมน้ำเหมาะสำหรับคนที่แบบมาเที่ยวปาร์ตี้เป็นครอบครัวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลักษณะบ้านนะครับก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับแต่ความพิเศษก็คืออยู่ริมน้ำเนี่ยแหละแล้วเป็นโค้งน้ำพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวเป็นแก๊งเพื่อนนะผมมองว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเหมาะเลยนะเข้ามาเนี่ยครับก็จะเป็น โถงบ้านส่วนกลางนะครับแล้วโซนนี้นะครับน่าจะเป็น living room ที่แบบว่ามีโทรทัศน์มีทีวีนะครับ มีแอร์สามารถแบบว่า อยู่แบบ เป็น private แบบอาจจะใครจะร้องคาราโอเกะหรือจะปิดแอร์ตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสัดส่วนหนึ่งนะครับที่บ้านหลังนี้ก็จะมีโซฟา หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ เข้ามาเนี่ยชั้นล่างจะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็จะ นี่ครับสามารถนอนได้สองคนเลย แล้วก็เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัว ซึ่งเขามีตู้เย็นให้นะครับ แล้วก็ มีส่วนล้างนะครับทำอาหารตรงนี้ได้เลยถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับใครเป็นครอบครัวที่จะมาทำอาหาร แล้วก็ชั้นล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับห้องน้ำนี่คือกว้างขวางใหญ่โตนะ โอเคเลยอะนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนชั้นบนกันต่อนะครับ ชั้นบนครับขึ้นมาเป็นบันไดไม้แบบนี้นะ ชั้นบนนี้จะมีห้องนอนทั้งหมดสามห้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องที่อยู่หน้าบ้านกันก่อนเลย ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งเตียงนอนประมาณสามฟุตครึ่งมีทีวีด้วยแล้วก็สามารถออกไปที่ระเบียงบ้านได้ด้วยมาดูแล้วหน้าระเบียงบ้านกันออกมาระเบียงบ้านนะครับก็จะเห็นนี่ครับวิวแม่น้ำแบบนี้เลย นะครับ วิวดีมากๆนะครับด้านล่างก็อาจจะมีกิจกรรมทำปาร์ตี้ปาร์ตี้อะไรกันได้เลยนะถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องต่อไปกันมาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านหน้าแต่ไม่มีระเบียงนะ ก็จะเป็น ห้องนอน ห้องใหญ่แบบนี้นะครับก็จะวิวหน้าต่างเนี่ยก็จะเห็น ข้างนอกเลยเป็น แม่น้ำเมื่อกี้นี้นะครับ ห้องนี้ก็นอนได้ สองคนเลย ตรงนี้จะมีห้องพระด้วยนะครับ ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็อีกห้องนอนหนึ่ง นี่นะครับนี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งนี่เขาจะมีที่นอนอีกเพียบเลย ใครที่มาเป็นแก๊งเพื่อนหรือเป็นครอบครัวก็สามารถที่จะ เอาไปปูกันได้นะครับ แล้วส่วนห้องนี้จะเป็นประตูที่ออกไป วิวหลังบ้านอันนี้ก็จะเป็นวิวหลังบ้านนะครับก็จะเป็นอีก ห้องนอนหนึ่งที่เป็นโซนหลังบ้านนะครับก็ถือว่า ลมเย็นมากเลยนะครับลมเย็นดีมากๆเลยสบายๆบ้านหลังนี้ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันแล้วก็นี่จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนี่เป็นสีชมพูแบบนี้เลยแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วย โอเคเลยนะครับสวยงามมากเลยห้องน้ำห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมารื้อบ้านเขาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีตะแกรงปิ้งย่างด้วยเดี๋ยวเราเอาไปปิ้งย่างกันนะครับใครที่อยากปิ้งย่างนะครับเขามีตะแกรงปิ้งย่างให้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีนี่ มีเก้าอี้ แบบสนามให้นั่งชิวๆไปนั่งตรงริมน้ำได้เลยนะแล้วใครที่กังวลนะครับว่าแบบถ้ามากันเยอะๆจะมีที่จอดรถไหมนะก็จะไม่ต้องห่วงเลยที่เนี่ยในในโซนบ้านก็ยังจอดรถได้เยอะนะแล้วตัวนี้นะครับเขาก็มีที่จอดรถเต็มไปหมดเลยอ่ะจอดได้หลายสิบคันเลยนะก็เป็นที่จอดรถแบบส่วนตัวเลยนะปลอดภัยเลยเราล็อกประตูล็อกรั้วได้เลยก็ถือว่าใครที่มาเป็นกลุ่มนะไม่ต้องห่วงเรื่องการจอดรถเลยที่นี่จอดรถได้เพียบ คือตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเขามี ที่นั่งเนี่ยตรงนี้นะครับให้เราได้แบบทานอาหารตรงนู้นได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวนะครับ ก็มีสวน หน้าบ้านเนี่ยครับ สบายชิลมากๆคือถ้าแบบปาร์ตี้นะสบายๆเลยซึ่งในทริปนี้เรามากันก็ สี่ห้า คนนะครับก็หลายคนก็แยกย้ายไปอยู่กันแต่ละมุมต่างๆของบ้านนะครับแต่สำหรับใครที่แบบมาหลายๆคนมาเป็นครอบครัวไว้ปาร์ตี้กันตรงนี้สบายๆเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆลมเย็นชิลๆ เนี่ยครับบรรยากาศดีมากๆชิลมากๆเลย คือถ้าแบบว่ามาเป็นปาร์ตี้ครับมาเป็นกลุ่มเพื่อนครอบครัวเนี่ยตรงนี้ก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ย โค้งน้ำที่เราเห็นตอนเย็นนะครับตรงนี้นะครับผมสื่อมาเรียบร้อยแล้วมันเป็นคลองแม่กลองนะครับซึ่ง ตัดมาจากแม่น้ำแม่กลองตรงนู้นนะครับก็จะเป็นคลองมาตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบนั่งตรงแบบริมน้ำนะครับก็ไปนั่งในห้องด้านในบ้านได้ แล้วก็แต่ชอบประตูบ้านเขานะครับเขาใส่ใจคือใส่มุ้งลวดไว้ป้องกันแมลงไว้ชั้นหนึ่งเลย อ่าตอนเช้านะครับวิวบรรยากาศดีมากๆเลยผมตื่นแต่เช้านะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าวิวตรงนี้นะครับเวิ้งน้ำที่เป็นแม่น้ำแม่กลองตรงนี้นะครับที่หันไปทางนู้นเนี่ยทางนู้นก็จะไปทางทิศตะวันออกนะครับแบบพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากๆนะครับใครที่มาที่นี่ตื่นเช้าๆนะครับจะได้เห็นพระอาทิตย์ ตรงนี้สวยมากๆแล้วก็มาชมบรรยากาศน้ำแล้ววันนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นด้วยนะครับน้ำจากทะเลแม่กลองเนี่ยก็ดันขึ้นมาจากเมื่อวานเนี่ยน้ำไหลไปทางนู้นเนาะอันนี้น้ำขึ้นขึ้นมาแล้วครับแล้วก็มีน้ำขึ้นมาเป็นประปรายตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นยามเช้าที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับจุดเด่นของที่นี่นะครับก็คือทั้งตอนช่วงเย็นบรรยากาศก็ดีช่วงเช้าบรรยากาศก็ดีแล้วว่านอนหลับสบายมากๆเลยนะครับสำหรับใครมาเที่ยวอัมพวานะครับก็แนะนำที่พักที่นี่นะครับอยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำอัมพวาแล้วก็ไปจุดอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วผมขอบอกเลยนะครับวิวโค้งน้ำแบบนี้นะครับมีที่เดียวในอัมพวาเลยตรงนี้นะครับหวังว่าจะเป็นข้อมูลที่พักอีกหนึ่งที่สำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวอัมพวานะครับแก๊งเพื่อนแล้วก็ครอบครัวตรงนี้ผมแนะนำเหมาะมากๆเลย และยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์และกด subscribe ได้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สาระพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับ